โอเคก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำตามสัญญากันนะครับผมก็คือจะเป็นการ Q&A ฉลองครบรอบ 10,000 Subscribe นั่นเองนะครับผมก็จะมีของรางวัลแจกตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้บรรยากาศอันแสนที่จะร่มรื่นนะเพราะว่าถ่ายคลิปข้างบ้านนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนมีเสียงรถผ่านมีเสียงคนแถวนี้ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเขาก็สร้างบ้านอยู่แล้วเขาก็ทำกับข้าวด้วยข้างหลังตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ก็คือถนนด้วยนะครับผมก็นี่นะครับผมคือของรางวัลนะครับที่ผมจะทำการแจกภายในวันนี้นะครับนี่ก็คือรางวัลใหญ่ นะสองรางวัลนี้คือรางวัลใหญ่นะครับผมจะทำการสุ่มจากการจับฉลากตรงนี้แล้วก็จะทำการ แจกของรางวัลเพิ่มเติมนะครับเป็นรางวัลเล็กอีก5รางวัลนะครับผมโดยที่ผมจะประกาศท้ายคลิปนั่นเองนะครับผมก็ใครจะได้เป็นผู้โชคดีก็รอติดตามท้ายคลิปนั่นเองนะครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมสำหรับการกดติดตามช่องของผมนะครับผมก็ไม่รู้จะมีคำใดมาพูดได้มากกว่าขอบคุณนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับก็มาเดี๋ยวเรามาทำการตอบ Q&A กันเลยนะครับผมก็คนที่ได้รับเลือก10คนนี้นะครับผมจะได้มีชื่ออยู่ในที่จับฉลากตรงนี้นะครับแล้วก็ผมก็จะมาสุ่มนะครับว่าใครจะได้ตัวไหนไปนะครับระหว่าง2ตัวนี้นะก็มาคำถามที่1นะครับจากแอดนะครับ Stop Molo นะครับผมก็ Q&A จุดเริ่มต้นของช่องพี่เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าจุดเริ่มต้นของช่องผมก็คือเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยแรกนะครับก็สมัยนั้นคือแรกๆก็คือหลายประมาณสักหลายปีแล้วนะครับผมตั้งแต่ผมเรียนมัธยมนะครับก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมเล่นเกมนะครับเล่นเกม Jurassic World แล้วก็เล่นเกมกับคุณซีนก็คือเป็นเล่นเกม Lego Jurassic World นะครับเล่นแบบ two player ด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็คือมีคนดูเยอะพอสมควรแต่ก็ไม่ได้ทำต่อนะครับหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นก็คือเป็นช่วงที่ปิดเทอมนะครับก็จะมีผมมีคุณซีนคุณไอซ์คุณอาร์ตนะครับผมเข้ามาทำคลิปด้วยกันตอนนั้นคือปิดเทอมแล้วอยู่บ้านเดียวกันไงก็เลยทำคลิปมาด้วยกันมีคลิปทำอาหารนะครับก็ลองย้อนกลับไปดูกันได้นะครับผมแล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นในช่วงของโควิดนี่แหละแล้วก็ช่วงก็อดซิลล่าปะทะคองที่เข้าฉายนะครับผมก็อย่างที่บอกหลังจากที่ผมได้รวมตัวกันที่บ้านใช่ไหมก็คือตอนปิดเทอมในนั้นก็คือเปิดเทอมก็คือทุกคนต้องแยกย้ายกันไปแต่ละหน้าที่ใช่ไหมแล้วก็ผมก็เลยต้องทำคนเดียวนะครับก็เลยมาทำเป็นคอนเทนต์ก็อดซิลล่าก็แล้วกันนะครับอะไรประมาณนี้นะซึ่งก็จุดเปลี่ยนมันมีหลายอย่างแต่ว่าผมก็จะบอกประมาณนี้แล้วกันนะครับผมจุดเริ่มคือประมาณนี้นะครับผมก็ชื่อช่องด้วยนะจุดเริ่มชื่อช่องก็คือได้จากการที่มารวมตัวกันในวันนั้นแล้วก็หลังจากที่มียุคโควิดยุคก็อดซิลล่าปะทะคองก็เล่นก็อดซิลล่ายาวมาเลยนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับคำถามที่2จาก GNZVNP นะครับอะไรคือแรงบันดาลใจพี่ให้เริ่มทำช่องนี้ครับก็ง่ายๆเลยเมื่อก่อนคือไม่ได้คิดอะไรเยอะครับคือเห็นเขาทำ YouTube กันก็เลยทำด้วยแล้วก็หลังๆก็คือ คิดว่ามีของเล่นก็อดซิลล่าไงแล้วก็เคยแล้วก็มาจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอะไรประมาณนี้แล้วก็รีวิวเก็บไว้ด้วยนะครับผมก็ แรงบันดาลใจก็คือเห็นคลิปต่างประเทศด้วยแหละที่เขาเล่นเกมกันแล้วก็ที่เขารีวิวของเล่นกันก็เลยอยากจะทำบ้างอะไรประมาณนี้เนาะโอเคต่อไปนะครับคำถามต่อมานะครับก็คือชอบส่วนของเนื้อจากเดี๋ยวลืมบอกชื่อนะครับ @UGland นะครับผมชอบส่วนของเนื้อเรื่องมนุษย์ภาคไหนมากที่สุดในหนังก็อดซิลล่านะครับแล้วก็มีโอกาสจะทำคอนเทนต์ Jurassic World ไหมครับ ก็ เนื้อเรื่องส่วนไหนของมนุษย์ที่ชอบมากที่สุดก็คือน่าจะเป็นในเรื่องในก็อดซิลล่าปะทะมอธราในปี 1992 มั้งก็ที่เป็นส่วนมนุษย์ที่มันได้เดินทางไปเกาะอินแฟนต์นะครับผมแล้วก็ได้ทำการนั่งเรือไปแล้วก็ไปค้นหาเกาะแล้วก็นำไข่กลับมานั่นเองนะครับรู้สึกว่าจะเป็นช่วงนั้นที่ชอบนะแล้วก็มีโอกาสจะทำคอนเทนต์ Jurassic World ไหมครับก็มีครับผมเพราะว่าผมก็มีเกม Jurassic World อยู่นะ Jurassic World Evolution นะครับแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีเหมือนกันต่อไปนะครับความฝันของพี่คืออะไรครับผมปัจจุบันทำตามความฝันสำเร็จหรือยังครับโอเคความฝันคืออะไรก็คืออยากจะมีของเล่นก็อดซิลล่าเต็มบ้านนะครับแล้วก็ตั้งชื่อตู้โชว์นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นหรือยังยังครับผมแล้วก็สิ่งที่ทำอยากสิ่งที่ทำก่อน ที่ทำที่สุดก่อนตายคืออะไรก็ตามที่บอกไปนั่นเองนะครับแล้วก็อยากให้มีเงินเยอะๆด้วยนะอะไรประมาณนี้นะโอเคต่อไปนะครับผมจาก Lady Man 217 นะครับผมนอกจากหนังก็อดซิลล่าแล้วพี่ชอบหนังอะไรเป็นพิเศษไหมครับที่คิดว่าไม่มี Universe ช่องพี่จะเป็นแนวทางไหนก็ นอกจากหนังก็อดซิลล่าก็ชอบเป็นหนังพวกหนังแอคชั่นหนังผจญภัยอะไรประมาณนี้นะครับอย่างเช่น Transformer หรือไม่ก็แบบหนังอะไรก็ที่แบบผจญภัยล่าขุดสมบัติสุดขอบฟ้าอะไรเงี้ยล่าสมบัติอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็หนังแอคชั่นที่มาต่อสู้กันนะครับหรือ Pacific Rim ก็ชอบนะครับแล้วก็คิดว่าถ้าไม่มี Kaiju Universe ช่องพี่เป็นแนวทางไหนก็ถ้าไม่มี Kaiju Universe ก็คงจะเป็นการรีวิวของเล่นก็อดซิลล่าแล้วก็เกี่ยวกับก็อดซิลล่าแหละนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ทำอาหารแล้วก็ถ่ายคลิปได้เปื่อยอะไรประมาณนี้นะครับเป็นไลฟ์สไตล์นั่นเอง นะแล้วก็คำถามต่อมานะครับสไตล์เด็กดี5209นะครับพี่เบรนทำคลิปและส่วนตัวยังไงครับถึงได้มีคลิปออกมาสม่ำเสมออย่างไม่ขาดตกบกพร่องพี่เรียนอยู่ระดับไหนแล้วและช่องที่มีรายได้ส่วนใหญ่มาจากไหน บริหารทำคลิปยังไงก็พูดตรงๆคือผมก็พูดตรงๆนะคืออยากจะทำก็ทำอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าสังเกตดีแล้วผมก็ไม่ได้ทำคลิปเป็นแบบต้องลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์อะไรอย่างนี้คือ บริหารก็คือมีใจอยากทำตอนไหนก็ทำนึกออกใช่ไหมประมาณนั้นมากกว่าครับผมเพราะว่าทำไปก็ไม่ค่อยได้อะไรเยอะนะครับแต่ก็ทำไว้เพื่อความอยากทำล้วนๆเลยนะครับก็บริหารเวลาดีๆก็อย่างน้อยก็สักชั่วโมงหนึ่งวันหนึ่งสักชั่วโมงหนึ่งมาถ่ายคลิปอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ตอนนี้เรียนจบแล้วนะครับผมแล้วก็รายได้ส่วนใหญ่ก็มาจากเงินเก็บแล้วก็การขายของเล่นก็อดซิลล่านี่แหละแล้วก็เงินจากการทำสวนอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมก็เงินที่บ้านนะครับผมก็ประมาณนี้แต่ว่าเงินจาก YouTube ก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับผมก็ข้าวจานเดียวก็หมดแล้วนะต่อไปนะครับ GPS พี่คิดว่าช่องนี้มีทางต่อไปยังไงครับจะเพิ่มคอนเทนต์อื่นนอกจากก็อดซิลล่าไปรีวิวหนังสัตว์ประหลาดเรื่องอื่นๆ ไหมก็คอนเทนต์ต่อไปก็คือยังจะมาในรูปแบบเดิมนะครับแต่ว่าอยากจะเพิ่มในไลฟ์สไตล์ในส่วนของผมไปด้วยนั่นเองนะครับเป็นคลิปทำอาหารคลิปเที่ยวอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็นอกจากก็อดซิลล่าก็สัตว์ประหลาดเรื่องอื่นก็อาจจะมีนะครับก็เช่นอุลตร้าแมนนั่นเองนะแล้วก็ Pacific Rim แล้วก็เคยหวังผลตอบแทนอะไรจาก YouTube ไหมครับเป็นงานอดิเรกหรือเป็นอาชีพเลยเป็นงานอดิเรกครับผมอาชีพคงไม่ไหวครับไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ ต่อไปนะครับจากดราก้อนปิก้านะครับโอ้โหรถมาพอดี ดากอนปิก้านะครับผมก็ ในชีวิตหนึ่งของพี่อะไรที่พี่มีความสุขที่สุดในชีวิตพี่ไม่เคยมีเหตุการณ์ที่เสียใจอะไรมาก ที่สุดตอนไหนทำไมพี่ถึงเลือกแจกของรางวัลแฟนคลับอย่างเราตลอดทั้งที่สามารถเมินเฉยได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเองด้วยซ้ำใช่ไหมก็ มีความสุขที่สุดชีวิตก็คือน่าจะเป็นการได้ รู้จักกับทุกๆคนนะครับแล้วก็ได้เก็บสะสมของเล่นก็อดซิลล่าอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้ของในสิ่งที่เราชอบนะครับแล้วก็ทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็เหตุการณ์ที่เสียใจมากที่สุดก็คือขายของเล่นแล้วก็ไม่ได้กำไรครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการสูญเสียคนที่รักไปอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำไมถึงเลือกแจกของใช่ไหมก็ผมมองว่านะครับผมก็มันเป็นการ ปฏิสัมพันธ์มั้งกับสมาชิกคนดูทุกท่านนะครับก็คือมันเป็นกิจกรรมนั่นเองนะครับผมก็เป็นการตอบแทนสำหรับการที่ทุกคนมาดูช่องผมอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนดูด้วยเหมือนกันนะก็เลยอ่ะไหนๆก็แล้วนะครับ เรากับคุณกับผมก็ชอบอะไรที่เหมือนกันนั่นคือก็อดซิลล่าผมก็เลยไหนๆก็เป็นกิจกรรมก็แล้วกันนะครับก็เลยมาแจกก็ไม่ได้หวังผลอะไรอยู่แล้วนั่นเองนะครับโอเคคำถามต่อไปนะครับตั้งแต่จะทำ YouTube มามีเคยครั้งไหนรู้สึกท้อและอยากเลิกทำคลิปไหมอนาคตมีแผนทำ YouTube ต่อไหมทำอีกนานแค่ไหนก็ เคยท้อไหมก็เคยครับผมตอนที่ไม่มีเกมอัปเดตหรือหมดคอนเทนต์นั่นเองนะแล้วก็อยากเลิกทำไหมก็มีบ้างครับแต่สิ่งที่บอกว่าทำไปเพราะว่าใจรักล้วนๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็อนาคตทำต่อไหมอีกนานแค่ไหนก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคต่อไปนะครับจากจูหลง Channel 3604นะครับผมพี่ชอบนางเอกในหนังก็อดซิลล่าภาคไหนมากที่สุดครับผมก็ชอบมิกินะครับสาวน้อยพลังจิตในยุคเฮเซนั่นเองนะแล้วก็ก็อดซิลล่าเรื่องไหนดูเป็นเรื่องล่าสุดก็ก็อดปะทะคองนะครับผมน่าจะเป็นก็อดปะทะคองนะเพราะว่าเอาที่ดูในโรงก็แล้วกันนะ แล้วก็พี่ชอบตัวร้ายก็อดตัวไหนมากที่สุดครับก็ตัวร้ายน่าจะเป็นที่ชอบก็คือน่าจะเป็นเดสโตรยากับสเปซก็อดซิลล่านะครับผมแต่ก็พูดยากครับผมคิงกิโดราผมก็ชอบนั่นเองนะครับผมก็ชอบหลายตัวเลยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะก็สำหรับ Q&A ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ถามคำถามมาให้ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมาเดี๋ยวเราจะมาทำการแจกของกันต่อเลยนะครับโดยการสุ่มชื่อนะครับเราจะมาดูกันว่าใครจะได้เป็นเจ้า2รางวัลตัวนี้ไปเป็นรางวัลใหญ่นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะสุ่มชื่อเป็นเจ้านี้ก่อนนะครับก็คือเจ้าเดสรอยาที่เป็นงาน soft นะครับผม นี่เลยนะครับงาน soft เดสรอยานะครับตรงนี้เลยก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าใครจะได้งาน soft ตัวนี้ไปนะครับผมจับฉลากแป๊บ โอเคผู้ที่ได้ไปนะครับผมนั่นก็คือ แตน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 นี่ครับผมแอดการูด้าแลกนาร็อกนะครับผมชื่อนี้เลย ได้เจ้าเดสตรอยาตัวนี้ไปนะครับผมยินดีด้วยนะครับผมนี่นะครับการูด้าแลกนาร็อกนะครับนี่ประมาณนี้นะแล้วก็ทีนี้ รางวัลใหญ่นะครับทุกคนคือเนกาก็อดซิลล่า2001 GMK นั่นเองนะครับใครจะเป็นผู้ได้ไปก็เรามาจับฉลากกันนะครับผมมา ดูซิเอาอันนี้แล้วกัน อันนี้คือบอกตรงๆนะครับว่าจับฉลากล้วนๆเลยนะครับผมนะโอเคมา 3 2 1 นี่ครับผมผู้ที่ได้รางวัล Godzilla GMK ไปนะครับก็คือ Dragon Pika นะครับผมนี่ Dragon Pika นะครับผมได้รางวัลเป็นเจ้าหนี้ไปนั่นเองนะครับผมยินดีด้วยนะครับ Godzilla GMK เนาะโอเค ก็ยินดีด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับรางวัลนะครับผมรางวัลการเข้าร่วมก็คือทุกคนที่คอมเมนต์นะครับผมก็ทำการสุ่มชื่อมาแจกเหมือนกันนะครับผมก็จะมีรายชื่อตามนี้เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกคนด้วยนะครับผมทั้ง การูด้าแร็กนาร็อกแล้วก็ดากอนปิก้านะครับที่ได้รับรางวัล2ตัวนี้ไปนั่นเองนะครับผมยินดีด้วยนะครับก็ใครที่รับรางวัลนะครับผมก็อย่าลืมทักมาผมในแฟนเพจหรือ Discord ก็ได้นะครับทุกคนนะสำหรับของรางวัลในครั้งนี้นะก็ยังไงวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าผมก็ต้องกล่าวคำว่าขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามผมมาตลอดนะครับผมแล้วก็สู้กันต่อไปนะครับสู่ 50,000 Subscribe กันแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับผมนะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมสวัสดีครับ เจอกัน